สวัสดีกุ้มครับวันนี้ยูซุปพาทุกคนมาอยู่ที่นนทบุรีนะครับผมตรงเส้นราชพฤกษ์ตัดใหม่นะครับผมใกล้ๆกับสถาบันอารอบิตี้นะครับเห็นข้างหลังยูซุปไหมครับทุกคนวันนี้จะพามารู้จักกับร้านวินเทจเปิดใหม่นะครับผมเขาขายอาหารเป็นแบบ food court เลยนะครับและที่สำคัญคือร้านเนี่ยเขาเปิดได้หนึ่งเดือนเองร้านอะไรไปชิมพร้อมกันเลยครับไป นี่นะครับกับร้าน ปาร์ค เวย์ เฮาส์ นะครับผมเข้ามาในบรรยากาศเขาจะตกแต่งออกแนวแบบวินเทจนะครับผมพวกสิ่งของที่เขาเอามาตกแต่งเนี่ยเขาเอามาจากมรดกคุณพ่อเลยนะผมคือคุณพ่อเขาเป็นคนชอบสะสมของนะครับผมก็เลยเอามาเป็นไอเดียตกแต่งร้านนะครับบางคนมาแล้วเห็นของสิ่งนู้นสิ่งนี้เนี่ยก็อาจจะแบบเอ้ยแต่ก่อนฉันเคยเห็นนี่นี่ฮะร้านนี้คือคัดรวมทุกอย่างมาให้แล้วร้านอาหารเนี่ยเขาจะแบ่งเหมือนเป็น food court เหมือนในห้างเลยนะครับผมก็คือเป็นร้านเดียวกันแหละแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถเลือกทานอาหารที่ต้องการได้เลยนะครับผมเขาก็จะแบ่งเป็นโซนมีข้าวหมกนะครับผมแล้วก็อาหารแนวฟิวชั่นอย่างพวกสเต็กนะครับเนื้อปิ้งไก่ปิ้งก็มีนะครับผมและอีกมากมายเลยของหวานเขาก็มีด้วยนะมีในส่วนเค้กนะครับผมนี่นะฮะที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับผมคือแลนด์มาร์คที่สามที่ทางร้านเนี่ยกำลังทำอยู่นะครับเขาบอกยูซุปว่าอินชาอัลลอฮ์บางประมาณ เดือนนิดๆนะครับผมโซนนี้ก็พร้อมบริการแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับจะออกแนวแบบ ท้องนามีกระท่อมนั่งทานอาหารนะครับผมและที่สำคัญเลยคือมีในโซนของบ่อน้ำด้วยบ่อนี้นะครับผมมีปลาคาร์ฟมากกว่า ห้าพัน ตัวอ่ะนี่คือบรรยากาศคร่าวๆครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของลายอาหารกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าทานบ้างปะและนี่คือหน้าตาเมนูอาหารบางส่วนจากร้าน ปาร์ค เวย์ เฮาส์ นะครับทุกคนนี่ผัดไทยจานใหญ่มากนะฮะมาฮะเดี๋ยวลองชิมเลย บิสมิลลาห์ บอกเลยถูกใจมากนะครับผมสำหรับเมนูผัดไทยแล้วก็ตรงหน้ายูซุปครับผมจะมีเป็นในส่วนของไก่ปิ้งแล้วก็มีเนื้อปิ้งด้วยนะครับผม เขาหมักมาดีมาในส่วนของตัวสเต็กกันบ้างนะครับผมอันนี้คือมันเพียวๆส่วนตัวยูซุปคือชอบทานมันมาก มาน้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนี่ยเหมือนเป็นสูตรของทางร้านเองด้วยนะฮะเนี่ย หอมมากนะครับผมย่างกำลังดีเลยอันนี้นี่ฮะอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลยคือตัวบราวนี่นะครับผมแล้วก็บอนนี่นะครับอันเนี้ยจะอารมณ์คล้ายๆกับบดินเขาว่ามาอืมหอมนะ อืม เนื้อสัมผัสเขาเนี่ยจะเหมือนกับเราทานพวก butter cake นะครับผมแต่ว่ามีความหอมกว่าแล้วก็ชิ้นใหญ่กว่านะครับผมทุกคนครับขอตัดจากขนมหวานเมื่อสักครู่มาเป็นเมนูขนมจีนก่อนนะครับผมนี่ทางร้านเซอร์ไพรส์มากมาเดี๋ยวเราลองชิมกันเลย ขนมจีนน้ำพริกนะครับนี่แอบมีใบกระถินด้วย ว้าว ฉ่ำมาก รสชาติน้ำพริกเขาเข้มข้นมากเลยนะผมมีความหอมแล้วเมื่อสักครู่ยูซุปกัดใบกระถินตามมันจะได้ความหวานจากธรรมชาตินะทำให้เมนูเนี้ย ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะมาเดี๋ยวมาลองชิมทอฟฟี่เค้กกันหน่อย ว้าว เด็กๆทานได้นะอันนี้ยูซุปแนะนำเลยกลิ่นกาแฟค่อนข้าง soft หน่อยนิดนึงแล้วก็นี่มาฮะ น้ำกะทิหวานกำลังดีนะครับผมไม่ได้หวานจนเกินไปอืมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเมนูอาหารของทางร้านนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือแค่บางส่วนนะครับทางร้านบอกมาว่ามีเป็นเมนูยำด้วยนะแล้วก็อีกหลากหลายเมนูเลยให้ทุกคนได้มาลิ้มลองนะครับผมร้านนี้นะครับเดี๋ยว YouTube จะปักหมุด จี พี เอส ไว้ให้เพื่อที่ใครผ่านมาแถวนนทบุรีหรือละแวกราชพฤกษ์ตัดใหม่นะครับผม ก็แวะเวียนมาทานกันใครที่อยู่นนทบุรีเนี่ยบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนร้านเนี่ยจะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มแต่โซนที่ยูซุปพาไปเมื่อที่เป็นโซนสามนะฮะเขาบอกว่าถ้าอันนี้ทำเสร็จเมื่อไหร่อินชาอัลลอฮ์อาจจะเปิดถึงสี่ทุ่มให้ทุกคนได้อิ่มเอมบรรยากาศช่วงกลางคืนนะนี่ถ้ามากลางคืนนี่จะได้อีก feel หนึ่งเลยนะทุกคนยังไงก็เชิญชวนทุกคนนะครับได้ลองแวะเวียนมาชิมกันยูซุปเชื่อว่าร้านเนี่ยน่าจะถูกใจทุกๆคนแน่นอนและเป็นอีกหนึ่งร้านที่ยูซุปจะกลับมาซ้ำนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทางร้านมากที่ให้ยูซุปได้มาลิ้มลองอาหารที่ร้านนะครับผมถูกใจจริงๆสำหรับใครที่ยังไม่โหลดแอปพลิเคชัน Makan Halal Guide นะครับโหลดได้แล้ววันนี้ไม่ว่าจะเป็น Android iOS รับรองว่าคุณเจอร้านฮาลาลใกล้ตัวคุณแน่นอนเอาง่ายๆถ้าคุณอยู่ในประเทศไทยคุณเจอร้านนะครับผมแต่ถ้าไปต่างประเทศอินชาอัลลอฮ์อนาคตอาจจะตามไปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ